ครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นตัวลำโพง bluetooth นะครับผมนะลำโพง bluetooth พกพานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลำโพง bluetooth ที่สามารถเสียบไมค์ได้นะครับ ผมนะตัวนี้นะครับผมเสียบไมค์ได้เสียบ memory card เสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ ผมนี่เลยนะครับตัวนี้นะเหมาะสำหรับพกพานะครับ ผมไปเที่ยวนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบหุ้มหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ ผม นี่เลยนะครับ มาดูโหมดการใช้งานนะครับ ผมมีเสียบไมค์นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์ memory card สาย AUX นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะชาร์จเป็นแบบ Type C นะครับผมมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ มีปุ่มการใช้งานก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม ก็นี่นะครับลำโพงตัวนี้นะครับมีไมค์ด้วยนะครับ เป็นไมค์สายนะครับ แถมไว้ให้ด้วยนะครับ ผมแล้วก็สามารถเอาไว้ใช้ร้องเพลงร้องคาราโอเกะได้ แล้วก็มีพวก สายชาร์จสาย AUX ให้ด้วยนะครับ ผมนะในชุดนี้นะครับ ผมโอเคเลยมา เอาวิธีเปิดใช้งานแล้วหมุน volume นะครับ เปิด
Hello.
มันก็จะมีเสียงแบบนี้ขึ้นมา นี่นะครับผม
For your name, I bomb down on them, I'm coming through. Do they know I was grown with you? If they hate a smoke, no, I'll go with you. Keep it outside, yeah. Stay with me. No, you don't need to run. Stay with me, my love. You don't need to run. Stay with me.
ก็เสียงจะประมาณนี้นะครับ ผมนะเวลาใช้งานนะครับ ผมว่าจะเป็นการทดสอบไมค์นะครับ เสียบไมค์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดเครื่องนะครับผม เปิดสวิตช์
Hello.
Hello check 1 2 3 Hello check Hello check 1 2 3 Hello check 1 2 3 นี่นะครับผมแล้วก็เวลาต่อไมค์เสียงก็จะลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เลยนะครับผมนะก็เจ้าลำโพง bluetooth นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาตัวที่ราคานะครับ1290 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะครับก็ท่านไหนสนใจนะครับผมลำโพง bluetooth แบบนี้นะครับผมนะพร้อมอุปกรณ์ครบครันแบบนี้นะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับหรือจะมาลองดูสินค้าที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ